จังหวัดนครนายก กสทช.จัดการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นสาธารณะของผู้มีส่วนเสียโครงการจ้างที่ปรึกษาเพื่อติดตามและประเมินผลตามนโยบายกสทช.ที่สำคัญในด้านการคุ้มครองผู้บริโภค ที่โรงแรมชลพฤกษ์รีสอร์ทอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ดร.พันศักดิ์ จันทร์ปัญญา ประธานกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของกสทช.และกรรมการด้านการคุ้มครองเป็นประธานในพิธีการประชุมเพื่อความคิดเห็นสาธารณะโครงการจ้างที่ปรึกษาเพื่อติดตามและประเมินผลตามนโยบายกสทช.ที่สำคัญในด้านการคุ้มครองผู้บริโภค โดยมีคุณอัญชลี ชัยทรัพย์ ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดนครนายกเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์พร้อมมีผู้เข้าร่วมประชุมและร่วมกิจกรรมจำนวนมาก โดยการกำกับดูแลการประกอบกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนั้น นอกจากจะมีการกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆให้มีความเป็นธรรมและสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วนั้น การรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนเสียทุกภาคส่วนล้วนมีความสำคัญในการที่จะช่วยให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลการดำเนินการติดตามและประเมินผลตามนโยบายของกสทช.ที่สำคัญในด้านการคุ้มครองผู้บริโภคให้ครอบคลุมความต้องการของทุกภาคส่วนตามความเหมาะสมและเป็นธรรม News24 สมบัติเนินใหม่ รัชนนท์เนินใหม่ภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน